สวัสดีครับ กระผมนายปฏิพัฒน์บุญลักษณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโหนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ผู้นำเสนอนวัตกรรมในครั้งนี้ ความเป็นมาอุดมการณ์ที่สำคัญของการจัดการศึกษา คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้อย่างมีคุณภาพดำรงชีวิตอย่างมีความสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 ต้องพัฒนาผู้เรียนให้เรียนรู้ตามศักยภาพ ตอบสนอง และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เป็นอยู่ การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สามารถตอบโจทย์ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติได้ เพราะเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีการสร้างสรรค์ทางปัญญา Constructivism ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนมากกว่าเนื้อหาที่จะเรียน เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตัวเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นการเรียนรู้ตามสภาพจริง ดังนั้นครูเป็นผู้ให้คำแนะนำเป็นผู้กระตุ้นอำนวยความสะดวกให้เกิดการเรียนรู้ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองสโหนมิได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน Active Learning อย่างจริงจัง ทั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าทางโรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนถ่ายครูผู้สอนค่อนข้างบ่อยทำให้ความต่อเนื่องจึงไม่เกิดขึ้น จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนบ้านหนองสโหนจึงมีความตระหนักที่จะส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ Active Learning ด้วยรูปแบบที่ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้น วัตถุประสงค์การวิจัย 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูโรงเรียนบ้านหนองสโหนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1 2. เพื่อประเมินผลการบริหารการศึกษา ด้วยรูปแบบบริหารที่ผู้บริหารสถานศึกษาพัฒนาขึ้น แนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม มีทฤษฎีระบบเป็นตัวขับเคลื่อนหนองสโหนโมเดล และวงจรเดมมิง PDCA สังเคราะห์งานวิจัย เป็นปัจจัยนำเข้า Input ได้ 5 ประการได้แก่ 1. นโยบาย 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. งบประมาณ 4. วัสดุอุปกรณ์ และ 5. การบริหารจัดการ มีกระบวนการขับเคลื่อน การบริหารสถานศึกษาหนองสโหนโมเดล ได้แก่ NONGSANO กระบวนการบริหารนี้จะส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูโรงเรียนบ้านหนองสโหนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ทำให้ผู้เรียนเป็นนักคิด นักวางแผน มีจิตสาธารณะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น ครูมี Growth Mindset ในการจัดการเรียนรู้ มีความสามารถในการออกแบบและจัดการเรียนรู้ Active Learning อีกทั้งโรงเรียนยังมีสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เหมาะสม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การสอนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีการประเมินผลและได้ข้อมูลย้อนกลับ เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาการบริหารให้มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบของรูปแบบบริหารหนองสโหนโมเดลประกอบด้วย ปัจจัยนำเข้า Input 1. นโยบาย ได้รับนโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1สู่การปฏิบัติ 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการฝึกอบรม เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 3. งบประมาณ ดำเนินการกระจายงบประมาณต่างๆ ตามโครงการลงสู่แผนปฏิบัติราชการ 4. วัสดุอุปกรณ์ มีวัสดุอุปกรณ์พร้อมในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีห้องดิจิตัลชุมชน มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีห้องเรียนพร้อมอุปกรณ์ ICT และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 5. การบริหารจัดการ ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา กระบวนการขับเคลื่อนการบริหารสถานศึกษาหนองสโหนโมเดล Need ศึกษาความต้องการในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของครูโรงเรียนบ้านหนองสโหนโดยจำแนกครูและบุคลากรทางการศึกษาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ สำรวจความต้องการของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ และนำผลสำรวจความต้องการของครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าวาระการประชุม เพื่อจำแนกความต้องการจำเป็นในการพัฒนาตนเอง Obvious Target กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ได้แก่การเขียนโครงการกิจกรรม ระบุเป้าหมายเชื่อมโยงไปยังการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning New Process การสร้างกระบวนการใหม่ กล่าวได้ว่าการดำเนินการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานโดยเริ่มจากการพัฒนาครูให้มีทักษะการคิดเชิงนวัตกรรม เพื่อให้มีความสามารถในการพัฒนาตนเอง และนำความสามารถไปพัฒนากระบวนการหรือวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้น Guided Implement การดำเนินการตามแผน มีการมอบหมายงาน การจัดสรรงบประมาณทรัพยากร การประสานงาน การควบคุม การปฏิบัติงาน ศึกษางบประมาณในโครงการตามแผนปฏิบัติราชการ เสนอการจัดกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติราชการ ดำเนินงานตามที่รับมอบหมาย Systematic Development การพัฒนาอย่างเป็นระบบ ดำเนินการตามขั้นตอน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ และคุณภาพตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ Achievement การบรรลุผลสำเร็จ มีความตั้งใจและความมุ่งมั่นภายใน ที่จะทำให้งานบรรลุผลสำเร็จ มีการนิเทศจากโรงเรียนบ้านหนองสโหนซึ่งเป็นการนิเทศภายใน และนิเทศภายนอกจากหน่วยงานต้นสังกัด New Knowledge การเกิดองค์ความรู้ใหม่ ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกิดแนวคิดในการสร้างนวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน Open เปิดเผย ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถนำผลงานนวัตกรรม เปิดเผยหรือเผยแพร่สู่สาธารณะได้ ผลผลิต Output รูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านหนองสโหนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1จะส่งผลให้ ด้านผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น ผลการทดสอบระดับชาติ National Test คะแนนเต็มร้อยจำนวน 29 คน ผลคะแนนโอเน็ตกลุ่มสาระภาษาไทย และภาษาต่างประเทศสูงขึ้น และนักเรียนเป็นนักคิดนักวางแผน มีจิตสาธารณะ ด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะความรู้ สมรรถนะในวิชาชีพ ครูมี Growth Mindset ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีความสามารถในการออกแบบ และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่หลากหลาย ด้านคุณภาพโรงเรียน โรงเรียนยังมีสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เหมาะสม เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สรุปรูปแบบในการพัฒนาและการนำนวัตกรรมไปใช้ 1. รูปแบบบริหารฐานศึกษาที่พัฒนาขึ้น มีค่า IOC เท่ากับ 1.00 นับได้ว่าเป็นรูปแบบการบริหารที่มีคุณภาพ 2. ผลการประเมินการใช้รูปแบบการบริหาร พบว่าคุณภาพด้านปัจจัยนำเข้า และด้านกระบวนการบริหาร และด้านผลผลิตแต่ละด้านอยู่ในระดับมากที่สุด 3. การนิเทศเปรียบเทียบผลการจัดการเรียนรู้ของครู ในภาคเรียนที่ 2/2566 และภาคเรียนที่ 1/2567 การจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครูมีประสิทธิภาพขึ้น การขยายผลนวัตกรรม ได้ขยายผลสู่ห้องเรียนทุกชั้นเรียนในโรงเรียนบ้านหนองโสน สู่ชุมชน และในสมาคมผู้บริหารครูและอำเภอสามง่ามสำหรับการนำเสนอนวัตกรรมในครั้งนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ